ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังมองหาศักยภาพของตัวเอง และกำลังค้นหาตัวเองอยู่ ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีหรือเราจะเริ่มตรงไหนดีนะคะ การโค้ชค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามไป การโค้ชนะคะ ก็จะทำให้ผู้ที่ได้รับการโค้ชเนี่ยเดินทางจากจุด A ไปถึงจุด B โดยใช้ระยะเวลาที่เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ปัดนะคะ ปัจจุบันนะคะก็เป็นโค้ชระดับ ACSTH นะคะของสถาบันโค้ชนานาชาติ ICF ซึ่งการโค้ชนะคะก็จะมีทั้งลักษณะของ mentor ก็คือเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำช่วยเหลือนะคะ หรือเป็นโค้ชแบบ consult ว่าเอ๊ะเราจะวางแผนยุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์ยังไงดี หรือโค้ชทางจิตวิทยาโค้ชแบบ ICF นะคะก็จะเป็นการฟังนะคะการถามรวมถึงการสะท้อนกลับเนี่ยเพราะเราเชื่อว่าทุกๆคนค่ะมีศักยภาพในตัวเองเสมอนะคะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะดึงมันออกมาใช้เมื่อไหร่ หรือว่าเรารู้ไหมว่าเรามีศักยภาพอะไรบ้าง ซึ่งโค้ชก็จะช่วยเราค่ะในการดึงศักยภาพตรงนั้นออกมานะคะจอห์นวิชมอร์กล่าวไว้ว่าการโค้ชนะคะจะเป็นการช่วยปลดล็อกบุคคลเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้มากขึ้น รวมถึงเขาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องไปสอนเขาเลย วันนี้นะคะปัดจึงอยากเชิญชวนนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาศักยภาพในตัวเอง หรือต้องการค้นหาศักยภาพในตัวเองนะคะ ลองมาคุยกันค่ะ โดยช่วงแรกนะคะจะเป็นการโค้ชฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายกันเลยนะคะ ฝากลงชื่อนะคะมาที่คอมเมนต์ด้านล่างหรือสามารถที่จะส่ง message นะคะ inbox มาโดยตรงเนี่ยที่เพจ Online by Coach PAT นะคะ ยินดีอย่างยิ่งค่ะที่จะช่วยให้ทุกคนนะคะ ค้นหาศักยภาพในตัวเองให้เจอนะคะ ฝากเอาไว้สั้นๆสำหรับวันนี้นะคะ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านเลยไปนะคะ จงทำวันนี้เนี่ยให้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอนะคะ แล้วความสุขความสำเร็จจะอยู่รอบๆตัวเราทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ Online by Coach PAT ค่ะ บ๊ายบายค่ะ